ในช่วงคุยให้เคลียร์นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามกันนะคะ ว่าหลังวันหยุดยาว ห้า วันที่ผ่านมาสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ และมาตรการต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณวัชรินทร์ วิรมเจียม หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาคุณเสนีนาครับ
ค่ะ
ครับผมต้องถามคุณวัชรินทร์ก่อนเลยว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากมีการหยุดยาวมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่ของเรา
ถ้าณตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เพิ่งผ่านมาได้เจ็ดวันเนาะก็ยังตอบตอบตรงๆไม่ได้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่ว่า
อืม
ครับ
ณเจ็ดวันหลังจากที่เราหยุดยาวมามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าสถิติเนี่ยคือเราเก็บรวบรวมทั้งจากการตรวจ
อืม
เอ ที เค ด้วยตนเองแล้วก็ตรวจ พี ซี อาร์ ที่ในหน่วยบริการนะครับเนาะ ก็ ต้องดูต่อครับอีกว่าอีกเจ็ดวันหลังจากนี้คือเหมือนอย่างที่ท่านโฆษกสบคได้เคยกล่าวไว้คือ ต้องนับยาวไปถึงสิบสี่วันเนาะว่าจำนวนผู้ป่วยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมากมากลดลงเท่าไหร่ครับแต่ทีนี้ณณณณทีนี้ครับที่
อืม
เราเฝ้าดูอยู่นะครับก็พบว่าจากเดิมเนี่ยเรามีอยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าๆในช่วง ช่วงเมื่อวันสองวันเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบถึงพันนะครับ
อื
โอ
มเยอะอยู่นะ
้ เยอะนะคะ แล้วครบ
ครับ
สิบสี่ วันคาดว่าตัวเลขอาจจะถึง สองพัน หรือเปล่าคะ
น่าจะไม่ถึงถ้าเกิดดูดูจากลักษณะของเชื้อ เอ่อที่ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะออกอาการประมาณ สองสาม วันแรกหลังจากที่ได้รับเชื้อครับ
อื ม
อ่าฮะ
ก็จะเร็วไม่ไม่ยาวเหมือนกับช่วงโอมิครอนหรือว่าเดลต้าตอนนั้นนะครับ
ครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของพื้นที่ของเราเนี่ยมาในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็ในเรื่องของเชื้อเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้รูปแบบของการติดเชื้อคนเราเนี่ยมีอาการมากน้อยขนาดไหนครับ
อืม
ถ้าดูตอนนี้นะครับกลุ่มกลุ่มผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อในครัวเรือนนะเนาะอย่างเช่น
อืม
ตอนนี้ต้องต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือเราเป็นพื้นที่สีเขียวเนาะทุก
ค่ะ
ครับ
กิจกรรมกิจการเนี่ยเราเปิดหมดแล้วไม่ว่าโรงเรียนหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยก็เปิดให้ดำเนินการแต่ทีนี้เนี่ยมาจากการสอบสวนแล้วมีความเชื่อมโยงไปที่สถานบันเทิงเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนึงอาจจะเนื่องจากว่าเขามีมาตรการที่เข้มข้นนะแต่ที่น่าเป็นห่วงคือส่วนใหญ่เราจะติดจากลูกที่ไปที่โรงเรียนนะครับ
อ๋อ
ก็เด็กเล่นด้วยกันนะเนาะอาจจะมีสัมผัสติดต่อกันบ้างเนี้ยครับอาจจะ
อื
เด็กเขาไม่ระวังตัวเหมือนผู้ใหญ่
มีใช้ของใช้ร่วมกัน
ม
ด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าส่วนใหญ่จะมาแบบนี้คือมาในรูปแบบของน้องๆนักเรียนนี่แหละก็ไปสัมผัสกับเพื่อนๆมาแล้วก็มาติดคุณพ่อคุณแม่
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ คือติดกันจากคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็มาตรการต่างๆต่อจากนี้จะมีอะไรเพิ่มขึ้นเข้ามาหรือเปล่าคะ เพราะว่าเราได้ผ่อนคลายกันไปหลายประการแล้ว
อืม
อืมก็คือถ้าคือตอนนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็เน้นว่าเรื่องของ การตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็จะลดน้อยลงไป แล้วก็การตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค ในกลุ่มในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะ เหมือนกับให้ประชาชนเนี่ยเป็นการตรวจหาด้วยตนเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าสืบเนื่องจากว่าเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะครับที่ ทางสปสช.ก็ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องแนวทางการเบิกจ่ายเนาะก็เลยทำให้มีข้อจำกัดด้านนี้แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็กรณีที่เป็นกลุ่มก้อนมีการระบาดโรงเรียนเนี่ยเราก็มีทีมงานที่ที่เรียกว่าทีมหน่วยควบคุมโรคในพื้นที่นะครับที่จะเข้าไปประสานแล้วก็สามารถดักจับ แล้วก็เอาเด็กๆเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการรักษาได้ครับเดี๋ยวส่วนกระบวนการรักษาเนี่ยเราจะพูดต่อใน section ต่อไปเนาะ
ค่ะ
อืมถามพี่วัชรินทร์นิดหนึ่งในเรื่องของการตรวจหาเชื้อผ่านทาง เอ ที เค ในตอนนี้มันยังให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนได้ขนาดไหนครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราตรวจครั้งหนึ่งเนี่ยมันชัวร์ไหมหรือว่าเราจำเป็นต้อง
อือฮึ
recheck กับหลายยี่ห้อซึ่งตอนตอนนี้มันก็มีข่าวสารที่ออกมาเนาะให้เรารู้สึกว่าเราจะเราอย่าเพิ่งมั่นใจใน
หลาย ๆยี่ห้อ
เอ ที เค ชิ้นแรก
อือฮึ
อย่างนี้คือความคิดเห็นของพี่วัชรินทร์คือเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องต้องดูชนิดที่มันผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาครับที่เขาจะมีตัวฉลากรับรองเหมือนอาหารฉลากรับรองอาหารผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ
ค่ะติดอยู่
เนาะถ้าอันนั้นก็แสดงว่ามั่นใจได้ว่าชุดตรวจนั้นมันมีมาตรฐานนะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่วิธีการใช้ชุดตรวจด้วย มันมีสองมีสองส่วนเนาะส่วนของชุด เอ ที เค ที่แปลผลให้เรากับชุดตรวจวิธีการตรวจของเราว่ามันแย่ถูกต้องไหม
อืม ค่ะ พี่วัชรินทร์คะ ถ้าสมมุติว่าตรวจเจอว่าสอง
อ่า
ขีดแล้ว กระบวนการต่อจากนี้ในช่วงนี้ยังคงเหมือนในยุคก่อนๆไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ ถ้าเราติดโควิด สิบเก้า กระบวนการรักษาเป็นยังไงบ้างคะ
การรักษาของเรานะตอนนี้นะครับก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะเหมือนกันนะครับหลังจากที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเนี่ย
ครับ
ก็อย่างนี้ครับสรุปสั้นว่ากรณีที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยก็สามารถรักษา ด้วยตนเองอยู่ที่บ้านได้ทีนี้ทั้งนั้นนะพิษณุโลกเนี่ยโดยโดยการนำของท่านผู้ว่ากับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ มีเดิมเรามี คิว อาร์ Code ที่ใช้ลงทะเบียนเซฟพิษณุโลก
ครับ
เราก็ใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยครับเอามาปรับใช้เป็นลงทะเบียนการรับการรักษาผู้ป่วยโควิดกรณี บางท่านอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ก็จะได้ไม่ต้องไปที่สถานพยาบาลเนาะไม่ต้องเดินทางไปก็สามารถลงทะเบียนง่ายๆเลย
ค่ะ
มันจะมี ลิงก์อยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสะกดให้ก็ได้ครับว่า
ได้ค่ะ เชิญค่ะท่าน
ดับเบิลยู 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 แล้วก็ dot พิษโลกพร้อม ดอทไทย ครับ พิษโลกพร้อมนี่ใช้ภาษาไทยเลยนะครับ
ค่ะ
พออีดอพิษโอรอกอโลกพร้อม ดอทไทย ก็จะคีย์นั้นแล้วพอพอคีย์เข้าไปก็จะมีการลงทะเบียน เอ่อ อยู่พื้นที่ไหนลงพื้นที่นั้นเลยนะครับเลือกพื้นที่นั้นเพราะว่าหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมีลายเซ็นของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ละแต่ละอำเภอที่ที่ผู้ป่วยอยู่ครับ
ครับ
ก็ปริ้นเป็นใบรับรองแพทย์มาให้ได้เลย
อืม
แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นจำกัดเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่พิษณุโลกนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆที่ประชาชนต้องรู้ต้องทำความเข้าใจอีกบ้างไหมคะ
มีประเด็นหลักๆนะครับก็ตอนนี้อาจจะอาจจะมีความสับสนนิดนึงว่า ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยยังต้องกักตัวกี่วันอะไรเนี่ยครับเนาะ
ครับ
ก็ณตอนนี้นะครับที่เป็นมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับว่าเรายังกำหนดให้การรักษาตัวเนี่ยก็ยังใช้สิบวันอยู่แต่ แต่หลายท่านอาจจะเห็นว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยครับทางอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้มาประกาศว่า สามารถรักษาตัวได้เจ็ดบวกสามเนาะก็เจ็ดวันกักตัวอยู่ที่บ้านอีกสามวันเนี่ยก็กลับมาทำงานได้
อืม
แต่ว่าให้ปฏิบัติตนตามอย่างเคร่งครัดแต่ที่ทั้งนั้นก็ในส่วนของเจ็ดบวกสามเนี่ยก็จะขออนุญาตเข้าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อนว่าจะพิจารณาว่าจะประกาศใช้เมื่อไหร่ครับ
ค่ะแล้ว
ครับ พี่วัชรินทร์ผมขอถามเสริมนิดนึงในเรื่องของคนที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ อือฮึ
สิบเก้า เนี่ยอาจจะต้องมีแนวทางการรักษาประมาณสัก เจ็ด วันเวลาที่
ค่ะ
เจ็ดแปด วันแล้วเนี่ยเวลาเราตรวจ เอ ที เค แล้วมันก็สีที่มันขึ้น สอง ขีดมันจะเริ่มจางเหลือหนึ่งขีด
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยคนอื่นๆที่เขามองว่าจะต้องมีการมาทำงานด้วยหรือกลับเข้าไปใกล้ชิดเนี่ย
อือฮึ
จะยังปลอดภัยแล้วก็สามารถเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้วหรือยังครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นซากเชื้อแบบนี้ครับ
อือฮึ
อ่าอย่างนี้ครับคือ อ่าโดยหลักการแล้วเนี่ยมันมีผลการศึกษามานะว่าเนาะ อ่าณวันที่แปดของการป่วยเนี่ยจะมันจะเป็นซากเชื้อไปแล้วมันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้
ครับ
ก็เลยยังยึดสิบวันอยู่แต่ทีนี้ทีนี้นะครับก็มันมีเอ่อ
อืม
เอกสารของสบคที่ที่เผยแพร่ไปเมื่อเมื่อวานก่อนเนี่ยครับว่าเจ็ดบวกสามซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีอาการทั่วไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันคือติดต่อกันทางไอจามแล้วก็สัมผัสของสิ่งของร่วมกันนะเนาะก็เลยบอกว่า
ค่ะ
บางบริษัทอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้พนักงานแต่เนี่ยเราขอพิจารณาประเด็นนี้ก่อนเนาะ
อืม
ว่าว่าจะทางพิษณุโลกจะใช้เจ็ดบวกสามหรือว่าสิบวันอยู่
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
แนวทางของกรมการแพทย์เนี่ยก็บอกว่าให้ผู้ป่วยพักรักษาตัวสิบวัน เรายังยึดแนวทางของกรมการแพทย์อยู่ครับ
ค่ะคืบหน้ายังไงมารายงานในรายการด้วยนะคะ
ครับอืม
ก่อนจากกันไปค่ะคุณวัชรินทร์มีอะไรจะส่งผ่านถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ครับ
เชิญได้เลยค่ะ
อีกนิดนึงครับออพอดีเรื่องของการฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับของพิษณุโลกในเข็มสามมันก็ยังน้อยอยู่เนาะได้ประมาณแค่สามสิบ สามสิบเจ็ดกับสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเนาะก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มีผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ กลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังนะครับ ก็ให้มาติดต่อรับบริการฉีดวัคซีน ซึ่งตอนนี้เรากระจายวัคซีนไปตามรพสตทุกแห่งแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ารับบริการได้นะครับ แล้วก็อีกนิดเดียวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับเนาะ ไข้เลือดออกของเราก็ติดหนึ่งในสิบนะครับ ของอัตราป่วยที่สูงสุดของประเทศ ก็ดูลูกน้ำในบ้านตัวเองนะครับ แล้วกำจัดลูกน้ำไม่ให้ยุงกัด หรืออย่างน้อยๆเนี่ยเด็กเล็กๆนะครับ ก็เราอาจจะหาโลชั่นทากันยุง ป้องกันไม่ให้ยุงกัดเด็กครับ
อืม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณวัชรินทร์ค่ะ ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการมาพูดคุยวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เรียบร้อยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากมาตรการเองเนี่ยก็มีการผ่อนปรนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการปรับมาตรการขึ้นมาให้มันมีความเข้มข้นมากน้อย หรือว่าจะผ่อนคลายให้ทุกคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราเองด้วยนะ
ใช่ มาตรการ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทำให้โควิด สิบเก้า เนี่ยเขากลายเป็นโรคที่แบบติดแล้วไม่รุนแรง ติดแล้วหายได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับเขา
ครับ
ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เลย